โย่กล่าวสวัสดีชาว FIFA MOBILE และกล่าวสวัสดีชาวซีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมในซีเกมเมอร์ทีวี กับเกม FIFA MOBILE ในรายการเปิดแพ็กสุดจังไรที่ใครก็ชอบดูครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมไม่ได้เปิดแพ็กสองแสนแต่อย่างใด เพราะอะไร ผมไม่มีตังค์แล้วนะ คือ โอ้โห วันนั้นแม่ง ไม่น่าเปิดไอ้นั่นเลยไอ้แพ็คคือวันนั้นเปิดแพ็คแสนอีกรอบนึงสรุปผมเปิดไปสามแพ็คโอ้ เราไปสองเจ๊งแล้วเราไปสามเจ๊งเออช่างแม่งมันเถอะ ก็นะครับ <coughs> แพ็คเนี้ยผมว่ามันดีไหมเหรอ คือต่ำๆคุณได้แสนหนึ่งอ่ะ อืม ต่ำๆคุณจะได้ประมาณแสนหนึ่งนะ ก็ แสนกว่าเนาะตัวหนึ่งก็ น่าจะ คือถ้าสมมติคุณได้การ์ดแดงอีกสักใบก็คุ้มอยู่แหละ เออ นะ ก็ถ้าถามว่าผมไม่ถ้าไม่ได้เปิดแพ็คสองแสนเปิดแพ็คอะไร ก็นี่เลยครับ เมื่อเช้านะครับผม ทาง EA นะครับ ปล่อยแพ็คออกมา FIFA MOBILE เนี่ย อ่า มันเป็นแพ็คเอ่อชดเชย คือถ้า เมื่อสี่สี่สามสี่วันก่อนที่เกมมัน คือทางระบบทางเซิร์ฟมันมีปัญหา ถ้าใครจำได้นะครับ ก็ มันทำให้เกมมันเล่นแล้วแบบ คุณไม่ได้ของรางวัลอ่านั่นแหละ คุณไม่ได้ของ ก็นะทำให้ในลีกมันก็จัดการแข่งขันไม่ได้ มันเล่นกันไม่ได้ ทาง EA ก็เลยแบบพอปรับปรุงเสร็จก็เลยมีของตอบแทนออกมา ผมก็รู้อยู่แล้วแหละ คือมันต้อง มีของมาตอบแทนผู้เล่นของมาชดเชย มันโดนด่าเละครับ ก็เออชดเชยก็แพ็คเนี่ยแหละครับ แพ็คนี้แล้วก็ เป็นเอ่อ FIFA Point ครับ FIFA Point อีกสี่ร้อย อืม นะครับ อีกสี่ร้อย point ก็ถ้าถามโอเคไหมก็โอเคนะผมว่าโอเคเลยแหละ ก็ มันประกันแล้วประกันการ์ดแดงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ เพราะผมได้เอ่อโกของ Sporting Lisbon นะ เออ ทีมเก่าของโรนัลโดอ่ะ เออ Sporting Lisbon ก็ตัวแสนกว่า เอฟ ซี ผมเออก็เปิดได้การ์ดแดงแม่งวันเดียวสามใบ สุดยอดอ่ะ โอ้โห ผมอิจฉา เป็นอาเทีย แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ ปึ๊บ โอ้โห กาก กากชิบหาย แพ็คก็เป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยนะ มันมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ คือมันเป็นการ์ดแดงอยู่แล้วถูกไหม เออ ก็ ก็ดีนะ คือมันก็เป็นการ์ดแดงอยู่แล้วหรือเปล่า มันรับประกันการ์ดแดงหรือเปล่า โอ้โหเฮีย ตัวเท่าไหร่เองวะ ผมว่าน่าจะไม่แพงอ่ะ น่าจะไม่ถึงแสน เพราะอะไร stat แปดสิบไม่ถึงแสนหรอกเชื่อผมเลย ราคาไม่น่าจะถึงแสน stat แปดสิบอะ คือถ้า stat แค่แปดสิบอะ ราคาผมให้เต็มที่นะ ตัวเนี้ย เจ็ดหมื่น น่าจะสักประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่น อืม โอ้โหเนี่ยหกหมื่นกว่า โอ้โหแค่นี้ขายสี่หมื่นกว่า ผมบอกแล้วแล้วคือรา คือมันไม่แพงหรอก โถเอ้ย อืม ผมก็พอจะเดาได้อยู่แล้วแหละ คือราคามันแพง มันไม่แพงเท่าไหร่หรอก ก็นะ นี่แหละ ก็คลิปนี้ก็มา อะไรเล็กๆน้อยๆอืม นะ ก็คลิปนี้ก็ชื่อว่า เออ ของขวัญจาก EA แล้วกันเนาะ อืม ก็เดี๋ยว แพ็คนี้มันหมดวันไหนวะ เดี๋ยวผมดูก่อน อีกสองวันประมาณอีกสองวันสามสองวันกว่าๆก็ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผม จะเอ่อทำแน่ทำแน่ผมเปิดแน่นอนแพ็คเนี้ยคือแต่รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวผมหาตังค์ก่อน โอเคไหมเราคุยกันได้นะทุกคน ก็คือ มีอ่า เอฟ ซี ผมมาถามว่า เอฟ ซี ผมเรียกว่า เอฟ ซี แล้วกันนะ ถามว่าทำไมแอดไม่เอ่อ ลงคลิปอ๋อก็ผมบอกอย่างที่ผมบอกว่าผมเพิ่งกลับจากอ่าเข้าค่ายเมื่อวาน แล้วก็กลับถึงก็ อาบน้ำหลับเลยก็สรุปไม่ได้ทำคลิปว่าจะทำแพ็ค แปดหมื่นก็เมื่อเช้าก็ ผมคิดไปคิดมา ผมไม่ทำดีกว่า แล้วก็วันนี้วันทั้งวันที่ผมเพิ่งกลับมาอ่าตอนนี้ก็สองทุ่มผมเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ผมไปเอ่อ แจกของมาแจกของพวกน้ำดื่มพวกข้าวอะไรพวกนี้แบบ เอ่อคนที่แบบบ้านน้ำท่วมเออคือผมอยู่ภาคใต้ไง ผมเป็นคนภาคใต้ก็ผมไปเลยไปช่วยแจกอะไรมาอะไรนะ ก็นะ ประมาณนี้ อืม ก็ไม่อะไรมากละ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ร้อยแปดสิบ sub แล้วถือว่าเร็วมากเลยนะ อีกยี่สิบ sub ก็จะสองร้อยแล้วอู้ เยี่ยม ผมมาถึงจุดนี้แล้ว ก็โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด subscribe ในงานคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็นะครับ เจอกันใหม่ก็แพ็คสองแสน รอดูได้เลย ผมเปิดแน่นอน ด้วยสัญญาของลูกเสือ จริง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับเฟี้ยว